สวัสดีพี่น้องมาชมมา การแข่งขันกีฬาม้าฝรั่งเศส รางวัลใหญ่มากครับวันนี้รางวัลหนึ่งล้านยูโรครับบางคนเลยเบิ่งดูพี่น้องเต็มสนามเลยพี่น้องเพื่อ โอ้ดีตัว พูดนะครับกำลังกำลังลงกำลังวอร์มกำลังลงสู่สนามพี่น้อง เบิ่ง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 คนเลยเบิ่งพี่น้องรู้ป่ะ พูดละครับอุ้ย รางวัลใหญ่หลาย หนึ่งล้านยูโรพี่น้อง พูดละครับ โอ้ เบิ่งในหุ่มผ้าออกมาพี่น้องผ้ามามีแต่โตราคาบักมาแม่นหน่อยๆนี่แหละพี่น้อง พูดละ เบิ่งคนพี่น้องเบิ่งคนเบิ่งคน มืดตึ๊บ กีฬาแข่งม้าฝรั่งเศส บ่ผิดกฎหมายนะพี่น้องเด้อ อืม บ่ผิดกฎหมายครับบ่ผิดกฎหมาย กีฬาบ้านเพิ่น มีเงินซื้อไหม นู่นครับ บางคนรู้พุ่นอ่ะเอ้ยแน่นเอียดวะครับเต็มสนามเลย สนามแมงแซนหมักไงนี่นะพี่น้อง อืม จังมาเบิ่งนะพี่น้องเด้อผู้ใดที่ ฟาดรางวัลหนึ่งล้านไปกินมื้อนี้ ยังมาลุ้นมาชม ไปพร้อมๆกัน นะครับโอ้ยมาแต่ละตัว หุ้มผ้าหุ้มออกไปเลยพี่น้อง อากาศเพิ่นหนาวสิเด้ นะครับ วิธีก่อนเขากำลังประกาศนะพุ่นล่ะครับมึงรู้ คนน่ะ คักอีหลีเด้เนี่ยพี่น้อง รางวัลใหญ่มากครับหนึ่งล้านยูโรพุ่นล่ะบังคับบางคนเลยเบิ่งรู้พุ่นล่ะ ทักทายพูดคุย ครับกำลังลงสู่สนามนะครับแล้วกำลังวอร์มอยู่กำลังวอร์มร่างกายอยู่พี่น้องคือนักมวยแหละพี่น้อง นักมวยก่อนที่ขึ้นเวทีกับวอร์มร่างกายเข้มกระชาย อืมเตะแขนเตะขาให้ยืดเส้นยืดสายไป นะครับมึงรู้ป่ะนี่ตัวบักงี้พี่น้องไอ้พุ่น ย่างกลึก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 พุ่นพี่น้อง คักอีหลีวะ จังแต่เบิ่งมาเพราะตอนที่แข่งอีกแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังวอร์มร่างกายอยู่พี่น้อง
Et Alexandre sont, sont ont cœur gros, je pense, et l'un et l'autre.
Et l'un et l'autre euh, de pouvoir être revenu aujourd'hui au, au plus haut niveau.
ครับกำลังวอร์มร่างกายอยู่พี่น้องนะอีกจัก สิบนาทีครับ จะรู้การแข่งขันว่า ตัวไหนจะกินเงินล้านยูโร จะคว้ารางวัลหนึ่งล้านไปกินวันนี้ คนละปั่นเอาบุญนะพี่น้องเอ้ยพุ่น โอ้
อ้าว
หมดแล้วครับโอ้ยพุ่นละ คือคือแต่โตสูงถ่วมหัวยืนมือพุ่นเด้พี่น้องแต่ละตัว กำลังวอร์มร่างกายอยู่พี่น้อง อย่างมาลุ้นมาชมน้ำกันพี่น้อง ว่าผู้ใดที่ได้รางวัลหนึ่งล้านไปกินมือนี้ ผู้ใดที่ได้ขางัว <laughs> หมดแล้วครับรถแต่งสนามเขาพี่น้อง นะครับรถทำความสะอาด ใส่โซ่บักไงนี่พี่น้องนะลาก ให้ดินเพิ่นเรียบ สนามดำปึ๊ดเลยพี่น้องในสนามใหญ่ครับสนามนี้นะครับ
Ma, ma belle écharpe, c'est celle du Prix d'Amérique aujourd'hui.
โอ้โหบางคนด้วยพี่น้อง
Leurs supporters, chaque équipe a son écharpe.
ปั่นเอาบุญนะรถพุ่นละปั่นบุญบังไฟบุญเดือนหกบุญนี่อย่างบ้านเฮาละพี่น้อง
Ils ont une écharpe jaune, une casquette jaune, et c'est même la casquette, l'écharpe que porte aujourd'hui Camille avec nous, n'est-ce pas Camille?
ขี้ตมฟงให้ลุมตาพี่น้อง <laughs> มามายันขี้ดินขี้ตมเลย
Depuis tout à l'heure, elle est très très stressée.
แต่ละตัวพี่น้องเอ้ย
แต่ละตัว
สูงถ่วมหัวยันมือพุ่นเด้พี่น้องพุ่นล่ะครับแต่ละคนนะครับจ้อง เบิ่ง นี่นี่นะพ่อใหญ่ซีซื้อเบอร์หนึ่งนี่แหละพี่น้องเนี่ยแล่นกระลึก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 อยู่ไหนพี่น้องมันคันเบอร์หนึ่งเข้าปีหนึ่งพ่อใหญ่ซีได้เงินได้ละมือเนี่ย
Même écrit une chanson en l'honneur d'Ambroise de
พุ่นล่ะครับ
pour la chanter dans les tribunes. On connaît pas, moi je connais pas les paroles, mais ça va, ça va arriver très très fort pour elle.
ซื้ออยู่บ้านเพิ่นบ่บ่ผิดกฎหมายคือเมืองไทยเฮาเด้อครับเด้อซื้อได้ตามสบายเลยครับเด้อบ่ผิดกฎหมาย เอาแบบสบายสบายมีเงินซื้อไหม นะครับอู้ยบางคนดูพี่น้องเอ้ยพุ่น อลังการงานสร้างจริงๆครับพุ่น รางวัลหนึ่งล้านยูโรพู้นล่ะครับโอ้ยเห็ดอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย เปิด สนาม เฮ้ย คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยพูดหรอ แต่นัมเบอร์นัมเบอร์หนึ่งได้นัมเบอร์เลยครับได้พูดหรอ ไปอยู่ในห้องไปอยู่ในห้องกระปากคือคือ นะครับสนามเพิ่นนะครับนะ สองพันเจ็ดร้อย แลนแข่งกันนะครับนะครับสนามเพิ่น ทายเห็นทุกช็อตทุกมุมหมดแล้วพี่น้องเอ้ยมือเนี่ย เอาจัดหนักจัดเต็มไปยาวๆเลยครับ จนกว่าจะได้ รู้ผล การแข่งขัน นะครับกำลัง ทายสนาม ให้เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มเลยนะครับกำลังเริ่มนะครับนะพุ่นน่ะ กับตันเจ้าของม้าเพื่อนพี่น้อง ม้าสิบแปดตัวด้วยครับแลนแข่งกันมื้อนี้ นี่ครับกำลังเริ่มนะครับนะกำลังเริ่ม ใครจะได้เงินหนึ่งล้านไปกินพี่น้อง พยีซีซื้อสาม number นะครับนะ number หนึ่ง number หก number สิบสามนะครับเด้อพยีซีซื้อนะครับเด้อ มึงที่มีได้ลุ้นน้ำเขาไหม นะครับโอ้ยบางคนไปดูเหรอพี่น้องดูละเล่นนะ <laughs> คักขนาด
Camille en représentante ici à mes côtés, ça va Camille toujours? Votre frère va faire du mieux que son possible pour bien partir avec Iroise de la Noé.
ครับ จะมาลุ้นน้ำกันครับอีกน้อยนึงครับนี่กำลังเริ่มแล้วครับกำลังออกแล้วครับเริ่มเริ่มออกแล้วครับเนาะ จืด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 ไปแล้วครับปล่อยแล้วครับไปแล้วครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกจวด จืดโอ้ยไปบ่ได้ไปบ่ได้พี่น้อง เริ่มใหม่พี่น้องเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นออกมาพร้อมกันนะเพิ่นเลยมาเริ่มต้นใหม่ครับเนาะนี่กำลังเริ่มใหม่ ปล่อยใหม่นะครับเนาะ คันผู้ใดซื้อถือคือบ้านเฮาละครับเนาะคือเลขรัฐบาลนะครับเนาะห้าตัวเลี้ยงหกตัวเลี้ยงก็ ถือเลี้ยงก็โอ้ได้เงินบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับอันนี้ก็ถือเขาเอาห้าตัวแล้วครับเด้อห้าตัวเลี้ยงด้วยกันนะครับสมมุติว่าออกหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ครับเนาะก็ถ้าถือออกค่าเขาซื้อหนึ่งสองสามสี่ห้าไล่เลี้ยงนะครับเด้อเป็นเงินหลายบาทนะครับเด้อเป็นเงินยูโรเขานะครับเนาะ ถ้า ก็ประมาณกันนะครับเสี่ยงดวงกันแล้วครับเนาะคือเขาซื้อหวยซื้อเลขบ้านเขาแหละครับซื้อรัฐเลขรัฐบาลนี่กับเลขรัฐบาลนี่กันนะครับเนาะรัฐบาลฝรั่งเพิ่นแต่ มันว่าผิดกฎหมายบ้านเพิ่นนะครับเนาะ เสรี นี่ครับที่ปล่อยรอบสองนะครับเริ่มเมื่อกี้จะปล่อย มาออกมาพร้อมกัน เพิ่นเลยมาเริ่มต้นใหม่ มามันหลายตัวมันปล่อยพร้อมกันนะครับมาเลยครับเริ่มนะครับเอาเอาไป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 จวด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 เออ ไปแล้วครับ เอาไปแล้วครับ ไปแล้ว เอาครับมาลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกันมาตัวใดที่ได้รางวัล หนึ่งล้านยูโรไปกิน คักขนาดพี่น้องเอ้ยพูดครับตอนนี้เบอร์สิบสี่นำอยู่นะครับเนาะเบอร์สิบสี่เบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบสองเบอร์สิบเอ็ดกำลังนำกันอยู่นะครับเนาะ
Laisser passer ensuite Hussard du Landret, qui est un cheval qui aime bien aller devant. Keep Going est très bien placé en cinquième position avec Mathieu Gauthier,
เอาครับมาลุ้นกันครับพี่น้องใครจะได้ เงินรางวัลหนึ่งล้านไปกิน
Qui est pas en très bonne posture en troisième.
โอ้ยมาข่อยเลยบ่ขึ้นเลยนะอยู่ตะลุมเบิดเลย
Et Gone Boy qui est plutôt à l'arrière-garde.
ตาย ขึ้นไปลูกอีละขึ้นไปเบอร์หนึ่งข่อยคือบ่ขึ้นไปพุ่นหนึ่งสิบสามข่อยอยู่ตะลุมมูพุ่นไหมขึ้นมาขึ้นมาลูกละขึ้นมา ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยมาอยู่ไกลแท้น้อพี่น้องเลย ที่ได้รุ่นเนี่ยอย่างน้ำเพิ่นมาน้อ เบอร์สิบสามเมื่อเรียนอยู่ตะลุมมูพุ่น เอาเอาตัวใดดิดไปแล้วป่ะนะเต้นโดงโดงโดงไปแล้วเบอร์สิบ สิบเต้นไปแล้วพี่น้อง เบอร์สิบแล้วเบอร์สิบ เต้นโดงโดงไปวัน เออ ดิดไปแล้วพี่น้อง บ่เอาแล้ว ครับเอาอีกจากรอบนะอีกอีกอีก กิโลอีกกิโลหนึ่งครับอีกกิโลหนึ่ง แล่นมาได้กิโลกว่าแล้ว อีกหนึ่งโล ขึ้นไปเอ้ยโอ้ยแล้วบ่ขึ้นไปแม่บ้าไหมเอ้ย แล่นเล่นน้ำก้นหมูลอยๆลอยอยู่ที่ไหน
Qui quand même pour l'instant
ตอนนี้เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สองเบอร์สามนำอยู่ครับเบอร์สิบแปด ขึ้นไปแม่ลงละขึ้นไปทำแม่ เบอร์ หนึ่งเบอร์หกเบอร์สิบสามขึ้นไปทำแม่ มาแล่น้ำก้นเขาลอยๆอย่างนี้เนี่ย ขึ้นไปโอ้ยขึ้นไปลูกละขึ้นไปโอ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปจวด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  จวดเลยจวดเลย จวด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 เบอร์หนึ่งจวดแล้วเบอร์หนึ่งจวดขึ้นไปเบอร์หนึ่งเร็ว หนึ่งเลยลูกพ่อเลย เบอร์หนึ่งลูกพ่อกินเลยลูกพ่อเลย เบอร์หนึ่งเบอร์หกขึ้นไปเบอร์หกขึ้นไป เอาเอาคงกับไทยแล้วเอา เอาเบอร์หนึ่งขึ้นไป หนึ่งขึ้นไป โอ้เบอร์หนึ่งดิดเดี๋ยว
ดิด
เบอร์หนึ่งดิดวะ นี่เบอร์อย่างดิดวะ โอ้ยไล่ตาแม่พี่น้องไอ้จะไปเบอร์ใดเป็นเบอร์ใดบุบันเขาอ่ะ เบอร์ยังเขาอ่ะ เบอร์สิบแปดกินกระย้องพี่น้องเอ้ยบุล่ะนอนปิ้นท้องไปเลย <laughs> มาตรฐาน สิบแปดกินกระย้องไปแล้วพี่น้องโอ้ตาย เบอร์หนึ่งแลนไม้ดีไหม สิบแปดเข้าที่หนึ่งเลยครับสิบแปด แปด สิบหก เจ็ด โอ้ยสิบเอ็ดโอ้ยมากไปเต้นพี่น้องเอ้ย เบอร์สิบแปดกินรางวัลหนึ่งล้านไปเลยพี่น้องพูดว่าโอ้สิบแปดแปดสิบหกเจ็ดสิบเอ็ดพี่น้อง เตียง ปีซีซื้อบ่ถือจักตัวเลยพี่น้องเอ้ย เงินหัวที่แตกเบิ่งเถ่าแก่มาเขาพี่น้องว่าฟ้อนเลยพูดว่าผู้หญิงหัวงอกครับพี่น้องเถ่าแก่เบอร์สิบแปด เอ้ย งานนี้งอกเลยพี่น้อง เบิ่งพี่น้องนอนปิ้นท้องเลยครับคลิปนี้พี่ยี่สิก็ฝากไว้ทำนี้แล้วครับเด้อเจอกันใหม่นะครับผมบ่ถึงดอกบ๊ายบาย
Des courses, un sport familial.